อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียส ปากทางขึ้นด่านเนินหอมอำเภอเมืองปราจีนบุรี เตรียมจัดงานลมหนาวเขาใหญ่ครั้งแรก 2 พฤศจิกายนนี้ค่ะ อากาศบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกในพื้นที่รอยต่อ 4 จังหวัด จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดนครนายก จังหวัดสระบุรี และจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 20 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณเข้าสู่ไฮซีซั่นของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ ที่นักท่องเที่ยวก็จะพากันมาเที่ยวพักผ่อนรับลมหนาว โดยเฉพาะที่นิยมที่สุดนะคะก็คือการพักกางเต็นท์รับโอโซนอันดับ 7 ของโลก ทั้งด้านบนและรายรอบเขาใหญ่ค่ะ โดยนายสุภชัยวัฒน์อินจันทร์ประธานกลุ่มลมหนาวเขาใหญ่ บอกว่าเพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ในการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดปราจีนบุรี จึงพร้อมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภาคกลางจังหวัดนครนายก การกีฬาและการท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรี สมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรี และกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ ร่วมการจัดงานเทศกาลดนตรี ลมหนาวเขาใหญ่ จัดขึ้นเป็นครั้งแรกของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ บริเวณริมถนนสายปราจีนบุรีเขาใหญ่หรือว่าถนนสาย 3077 ก่อนถึงปากทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ฝั่งด่านเนินหอม ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี งานนี้นะคะ พบกับศิลปินร็อกในตำนานเมืองไทยคุณเสกโลโซค่ะ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป และในงานก็ยังมีกิจกรรมอีกหลากหลายด้วยนะคะ อย่างเช่นการขี่ม้า ยิงปืน กางเต็นท์รับลมหนาว ชมดนตรี และก็ร่วมสนุกบันเทิงกับศิลปินคุณเสกโลโซ และก็ยังมีศิลปินท่านอื่นๆ ตลอดจนเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ อีกด้วยค่ะ